สวัสดีครับ ผมนายพงศธร สิทธิชัยธนกิจ รหัส 61222784 สาขารัฐประศาสนศาสตร์ กรณีพิพาทความขัดแย้งไทยกัมพูชา
คดีความขัดแย้งไทยกัมพูชาและเขาพระวิหาร สถานการณ์ประเทศไทยและกัมพูชามีประวัติศาสตร์แห่งความขัดแย้งมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 11 ในสมัยอาณาจักรเขมรรุ่งเรือง ได้สร้างรอยร้าวต่อความสัมพันธภาพอันดีระหว่างไทยกับกัมพูชาตลอดเวลาที่ผ่านมา หากพิจารณาในรายละเอียดพบว่าสาเหตุของปัญหาไม่ใช่เฉพาะเรื่องเขตแดนแผนที่หรือพื้นที่ทับซ้อนที่ไม่สอดคล้องกันเท่านั้น แต่ปราสาทเขาพระวิหารได้ถูกนำมาใช้เป็นอัตลักษณ์ของชาติ ผลมรดกชาตินิยม ผลลัพธ์ของลัทธิจักรวรรดินิยม และที่สำคัญที่สุดคือความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันที่ฝังรากลึกมาอย่างยาวนาน ความขัดแย้งกรณีเขาพระวิหารจึงเป็นเหมือนการเผชิญหน้าของอัตลักษณ์แห่งชาติที่แตกต่างกันระหว่างความเป็นไทยและความเป็นเขมร สาเหตุปัญหาขัดแย้งไทยกัมพูชากรณีข้อพิพาทเขาพระวิหารเกิดจากอ้างสิทธิ์เหนือบริเวณปราสาทพระวิหารพบว่าประเทศไทยและประเทศกัมพูชาถือแผนที่ปักปันเขตแดนคนละฉบับ กัมพูชาฟ้องศาลโลกในคริสตศักราช 1959 ศาลโลกตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา สร้างความไม่พอใจให้แก่ไทย ต่อมากัมพูชาฟ้องศาลโลกครั้งที่สอง อ้างสิทธิ์เหนือวารสารสังคมศาสตร์และมนุษยวิทยาเชิงพุทธปีที่ 5 ฉบับที่ 3 มีนาคม 2563 231 ดินแดน 4.6 ตารางกิโลเมตร ศาลโลกมีคำพิพากษาวันที่ 11 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2013 สรุปว่าภูมะเขือและพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร ไม่ใช่ของกัมพูชา การแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง รูปแบบการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งไทยกับกัมพูชา ร่วมกันพัฒนาปราสาทพระวิหารในฐานะมรดกโลกพบว่า ตามแนวความพิพากษาโลกปี 2556 โดยใช้ Peace Model ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้แก่ การสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิด คือเห็นใจซึ่งกันและกัน แบบพี่แบบน้อง โดยยึดหลักความเสมอภาคให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่แบ่งชนชาติ และปฏิบัติต่อกันตามมาตรฐานสากลในสังคมชุมชนระหว่างประเทศปฏิบัติต่อกัน การหยุดยิงและถอนทหารออกจากเขตพิพาท เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติเป็นเรื่องแรกเพื่อให้เกิดความไว้ใจ ใช้การประชุมโดยกลไกทวิภาคี นั่นก็คือการให้ภูมิภาคประเทศเพื่อนบ้านร่วมกันตัดสินใจร่วมกัน และความถูกต้องแม่นยำในการปักปันเขตแดนของทั้งสองประเทศ เป็นเงื่อนไขที่มาตรฐานสากลที่ทั้งสองประเทศไทยกัมพูชายอมรับเงื่อนไขร่วมกันได้เพื่อให้เกิดสันติภาพและประโยชน์ร่วมกันตลอดไป ผลสำเร็จ จบการพิจารณาคดีสรุปศาลรับตีความปราสาทพระวิหารอยู่ในอธิปไตยของกัมพูชา และไทยต้องถอนทหารออกจากปราสาทและบริเวณใกล้เคียง แต่ภูมะเขือและผาใกล้เคียงไม่ใช่ส่วนหนึ่งของปราสาทพระวิหาร การจะถอนทหารออกไปตรงที่ใด ให้ทั้งสองประเทศกำหนดเองเพื่อรักษามรดกโลก โดยมียูเนสโกร่วมกันหารือ การดำเนินการของไทยและการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ไทยได้พยายามที่จะให้เกิดความร่วมมือและการปรึกษาหารือเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก โดยดำเนินการเกี่ยวกับมรดกโลกอยู่ภายใต้กลไกของคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2551 ได้พิจารณาเสนอแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติ ต่อคณะกรรมการโลกเพื่อบรรจุไว้ในบัญชีมรดกโลก รวมทั้งพิจารณาปรับปรุงเพิ่มเติมแหล่งมรดกโลกดังกล่าวให้เหมาะสมตามสถานการณ์ และกำกับดูแลปฏิบัติการเข้าร่วมเป็นภาคีอนุสัญญา สรุป ศาลโลก กรุงเฮก เนเธอร์แลนด์ นายวีรชัย ภาสัย เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์ แถลงข่าวครั้งแรกหลังรับทราบ <coughs> คำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหาร ระหว่างไทยกัมพูชาของศาลโลกว่า เบื้องต้นศาลโลกไม่ได้ตัดสินใจให้กัมพูชาได้รับพื้นที่ทับซ้อน 4.6 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ภูมะเขือ ศาลไม่ได้ตัดสินเรื่องเขตแดนหรือใช้มาตราส่วน 1 ต่อ 200,000 และประเด็นสุดท้าย ศาลโลกแนะนำให้ไทยและกัมพูชาร่วมกันปราสาทพระวิหารในฐานะมรดกโลก ทั้งสองประเทศควรร่วมกันพิจารณาแนวทางที่จะนำคำพิพากษามาเป็นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ฉันทมิตรและสันติภาพอย่างถาวร และให้ปัญหานี้จบลงเพื่อคนรุ่นต่อไปจะได้หันไปสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงร่วมกัน